เอส เอ็ม มีสามแก๊งใช่ป่ะก็คือ
อ่าฮะ
เอส เอ็ม อันเดิมที่มี Heart to Heart
เอส เอ็ม เอส เอ็มอืม
เออ เอส เอ็ม ที่เป็นอีซูมาที่วิซันนี่เป็นโปรดิวเซอร์
อ้าวแล้วอันที่แยกออกมา
อันนั้น อันนั้น เอ ทเวนตี้
อ่าฮะ
แล้วอันเนี้ยคือ casting ของ เอส เอ็ม ที่แยกออกมาอีกอันหนึ่งทำวง AtHeart
โอเคเลยโอเค
ศึกสายเลือด อายากาเซลจองซีสวัสดีครับ
ฮัลโหลเซยจงซิสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูวงใหม่ของ Casting เอส เอ็ม กัน ซึ่งเขาไปเปิดค่ายใหม่ที่เป็นชื่อว่า Titan at Heart
อืม ไท เทนชื่อวงอะไรนะ AtHeart แต่ว่าเขาไม่ใช่เกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติเกาหลีใช่ปะ
สัญชาติเกาหลีอันเนี้ย
อ้าวแล้วมันมีวงที่เป็น
เอ ทเวนตี้ อันนั้นสัญชาติจีน
อันนั้นคือสัญชาติจีน
เพราะว่าโดนเซ็นสัญญาห้ามทำเกิร์ลกรุ๊ปที่เกาหลี
ซึ่งอันนั้นน่ะที่ทำคือใครเป็นคนดูแลนะขออีกที
อีซูมาน
อีซูมานแล้วอันนี้ก็คือเป็นแก๊ง casting โอ
แกง casting ที่ cast แบบ Red Velvet เอ็กโซก็คือคนที่
้ ก็คือ
cast คริสตัล
อุ๊ยตาแหลมมาสิก็คืออันนี้ก็คือแบบแก๊งตาแหลมของค่าย
<laughs> ใช่
แล้วก็จะมาดูนะคะว่าหนูอาจจะคัดเด็กมาได้ดีแค่ไหนณตอนนี้เราไม่รู้เลยนะว่าแบบคอนเซปต์คืออะไร member มีใครบ้างอะไรยังไงเราแบบ zero เลยไม่รู้เลยจริงๆ
อ่าเหมือนเราไม่แน่ใจว่าด้วยซ้ำว่า member มีคน
แต่ว่าเนี่ยปล่อยมาเจ็ดวันนะเจ็ดล้านแล้วนะ
โอ
กระแสดีอยู่นะซึ่งอันนี้คือชื่อค่ายว่า
้
Titan เหรอ
ใช่
เป็น Titan เหรอ
Attack on
Attack on Titan Titan วิปริตเอออะไรอย่างนั้นไปเลย
Titan <laughs> ก่อนที่จะไปดู reaction อย่าลืมกด subscribe นะครับ ช่องเรากำลังจะเข้าสู่ ห้าหมื่น sub แล้ว แล้วยังไม่ได้เปิดคลิปด้วยซ้ำ
ใช่อุ๊ยจริงเหรอ
สามสองหนึ่งงั้นเราไปดูคลิป AtHeart กับเพลง Plot Twist กันเลยดีกว่า
หักมุมว่ะจะเป็นการหักมุมอะไรต่างๆเอาโอเคไปดูกันเลยสามสองหนึ่ง
ถูกต้อง ไป โอ้อะคาเปล่านะ
ใช่หกคน
หกคน อุ้ยเก๋อ่ะ เป็นแคนอุ้ย
เออ
เป็นแคนยอนใช่ปะแคนยอนสีเทียน
เครยอน
เออ crayon ขอโทษ
เพลงน่าสนอุ้ย
คิว
อุ้ย
อุ้ยคนนี้น่าโดดมาก อุ้ยแล้วดนตรีอ่ะจ๊ดจ๊ดจ๊ดชอบ
ชอบว้า
อุ้ยชุดน่ารัก
ว dynamic เพลงน่าสนใจมากเธอ
อืมอุ้ยน่ากลัว
อุ้ยอุ้ยท่าเต้นเมื่อกี้
โอ้อุ้ยมีความหลอนเบาๆนะเธอ
ใช่
แล้วงานเยกุยเลยแหละแบบเนี้ย
ใช่
อุ้ยเก๋อุ้ยน่ากลัวเธอน่ากลัว
โอ้โห ชอบมากชอบมาก
สปูกี้แบบแวะเยคนเนี้ยถือถือดาบสองรอบแล้วอืมอุ้ยเนี่ย
ชอบตั้งแต่ตอนนี้เลย ถือขวาน กูจะจามมึงเข้าให้นี่
โดนแน่
ฉันชอบท่อนเนี้ย
ทำไม
มันติดหูปะ
เออ
เนี่ยแล้วก็ชอบท่อนนี้ที่เป็น drop ก่อนที่จะเข้า hook อะ อุ๊ย
ไม่เรา เราทำทุกอย่างมาที่ยาย
ท่อนนี้อีกอะ
น่ากลัว
อู้
ทำทุกอย่างมาที่ยายกุ๋ยชอบเลยในเพลงเนี้ย
ชอบมากชอบหมดเลยอ่ะให้ตายเหอะ
น้องผมแดงดูจะโดดเด่นอยู่นะ
อืมให้ตายเหอะฉันชอบเพลงมากอ่ะ
แล้วเป็นแล้วเป็นร้องหมดเลยนะ คนนี้ visual แน่เลย
อะคาเปล่าอีกรอบ
เก๋มาก
อย่าเพิ่งจบได้ปะขออีกว่าแล้วเชียวจบแน่
จบแล้วคุณแม่ อ่ะ ฉันขอชิงพูดก่อนเลยได้ปะ
อ่ะสิ่งพูดก่อนเลย
ฉันว่าเป็นเพลงที่มีทุกอย่างที่ยายกุ๋ยชอบหนึ่งคือ spooky สองคือเขาเรียกว่าอะไรมี dynamic เพลงค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันจะมีจิ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยคือยายกุ๋ยชอบสามคือ
เออเออเออ
costume ที่มีความ masculine ใส่ tight อะไรแบบเนี้ย
ใส่สูทยูนิฟอร์ม
ยายกุ๋ยชอบ
ชอบใครเชี่ยวเชี่ยวเรื่อง genre เพลงอ่ะบอกมาหน่อยได้ปะว่า genre เพลงนี้คืออะไรคือเอาจริงนะเราอ่ะชอบงานสไตล์นี้แต่เราไม่สามารถพูดได้ว่า genre ที่เขากำลังทำเนี้ยมันคืออะไรแกเข้าใจปะ
มันเหมือนสมัยทำ Peekaboo อะ
พิคาบู
Peekaboo Red Vel ที่เธอชอบหมายถึงว่า
จริงๆมันก็มีกลิ่นนะเว้ย
หมายถึงว่ามันมีกลิ่น spooky ของ Peekaboo แต่ว่ามันใส่ความสดใสของทำนอง
ใช่มันสดมันมันมันสว่างกว่าพิคาบูใช่
ขึ้นมาด้วย มันสว่างกว่าใช่แล้วที่สำคัญเลยคือใส่อะคาเปล่าบ้าไปแล้ว
โอ้ พอเปิดมาแล้วรู้สึกแบบว้าว this is sound so เอส เอ็ม เข้าใจปะเข้าใจปะเพราะว่าเหมือนเด็ก
<laughs> เออ
เอส เอ็ม มันชอบอะคาเปล่าตั้งแต่ตอนแบบดงบังชินกินั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 หรือว่านี่คือ
เขา
ดี เอ็น เอ ที่แท้จริง
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วคืออีกอย่างหนึ่งที่เราชอบอะคือมันมีกลิ่นของ Four Wall
อืม
ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นนิดๆของความแบบนี่พูดถึงตัว
อืม
เอ็ม วี นะ
อืม
แล้วก็ตัวดนตรีอ่ะก็มีกลิ่นนิดๆตอนท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยคือดนตรีที่มีความแบบดนตรีที่มันมี layer แบบมันจะมีเส้นที่แบบ อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบดนตรีหนักๆแบบตึงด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 ึง
ว่าแล้วดนตรีอะไรล่ะคือหูหลาย layer มาก
หลาย layer มาก
จิ๊บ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 อีที่มันแบบจิ้ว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 อ่ะลองไปฟังน่าจะสามนะ
เออเราชอบอ่ะ ใช่เราชอบงาน detail แบบเนี้ย
อืม
เออแล้วมันฟังแล้วมันมีมิติมากแล้วก็
เราไม่โลก
ไม่รกแล้วก็ dynamic เพลงอ่ะรู้จังหวะตัวเองคือรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เหมือนแบบอ่ะอะ
เออ อืม
cappella
เปิดมาอ่อน
เสียงหวานหวานนั่นนู่นนี่เหมือนดนตรีจะขึ้นนิดนึงแล้ว
อืม
twist กลับมาด้วยการแบบทำให้มัน drop พอ drop เสร็จปุ๊บท่อนฮุกจัดเต็มแต่มันไม่ได้หูแตกอ่ะ
ใช่ไม่ได้โดด
เออ เออรู้ว่าแบบโอเลเวลประมาณเนี้ยมันจะทำให้เพลงไม่หลุด mood
อืม
แล้วเท่าเนี้ยกำลังพอดีแล้วรวมๆโอ้ยมันกลมกล่อมมากเลยกับการฟังครั้งแรกอะชอบมาก
อ๋อ เสียดายไม่ได้ไปดูไลฟ์แต่ว่ามีนี่นะมีชุมนะ
เออ ดูไหม
ดูชุมได้
ชุมดูได้ปะ
ดูได้
ไม่หลุดไม่ปิวใช่ปะ
ไม่น่าปิว
strike ครั้งที่สามห้าหมื่นก็จากไปเลยนะคะ
ถ้าปลิวก็ไปเจอกันที่จองแก๊สนะคะ
จองแก่อุ้ยจริงๆ performance วิดีโอของค่าย
อุ้ยนี่ไงหรือว่า performance วิดีโอไหมล่ะจะ safe กว่า
ดู performance วิดีโอของค่ายดีกว่า
safe กว่าใช่ปะ
ใช่ ลืมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อกี้ท่าเต้นน่ารัก Plot twist ที่เธอบอกว่าน่ากลัวที่เป็นแบบบิดหัว
เออบิดหัว
เก
ไม่แต่คือมัน
๋
twist เกินแต่พอพอบิดหัวปุ๊บมากระโดดหยองหยองเห็นปะ
ใช่
อันนี้ว่าหล่นหมวดไปนิดนึงถ้ากระโดดอ่ะ มันเข้ากับเพลงแต่หมายถึงว่าพอมันบิดหัวปุ๊บแล้วมันกระโดดเลย
อืม แล้ว ขอดู transition
เออเออเออ
ยังไม่พูดขอดู transition ตอน choreograph อีกทีหนึ่งเพราะว่าอาจจะทำได้ดีก็ได้
ได้
อ่าถ้างั้นก็ไปดู performance ก่อนดีกว่าไปสามสองหนึ่ง
ไป สามสองหนึ่ง เก๋มากเราเพิ่งพูดไปเมื่อต้นปีเองว่าน่าจะมีวงทำอะคาเปล่าเนาะ
จริง
โอ้ท่าเต้น
เนียบนะจะบอกให้ เนี่ย give take ว้าว
จริง
ว้าว
ไม่คุณภาพเต้นดีนะ
ใช่
เขาเต้นท่านี้นะ
อืม
สามเหลี่ยม อุ๊ย แต่ท่อนนี้เพราะ อู้
ปักปัก เนี่ยฉันชอบตอนนี้มาก
อันนี้น่ารัก
น้องคนนั้นสูงมากเลยอะ
ผมแดงปะเอ้ยไม่ใช่คนที่สองอืมคนนี้คนนี้อืม
ไม่คนคนเนี้ย
คนที่หน้าโดดอ่ะ เนี่ย
ได้อยู่เธอ แต่มันเร็ว อืมเต้นแรงมาก
อุ้ยเต้นแรงมาก <laughs>
โอ้มีโอ้โหเต้นแรงมากเลยอ่ะ
เห็นเลยท่อนฮุกเมื่อกี้เต้นแรงมาก
ใช่ น้องผมแดงอ่ะ คนเนี้ยท่อนเต้นแรงๆชีได้ยืนกลางตลอดเลยอะชีอาจจะแรงเยอะสุดในวง
ว่าชิ
ขอดูก่อน
ชอบท่านี้มากแบบ
มันจังหวะเพลงแบบ จิ้วอย่างเงี้ย
ใช่
หืม
มึงเหนื่อยนะกูบอกไว้ก่อนถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เบานะ
เออ
น่าร
น่ารักัมาก
ก
น่ารักมาก
แต่ถ้าไม่เหมือนกันเนาะสองอัน
ท่าย่อง
รับบทนางแมวโจร อุ๊ยอุ๊ย เสี่ยวคอหลุด
โอ้โหให้ตายเหอะชอบมากเลยอ่ะ ชอบมาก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 
คนนี้หน้าตาน่าเอ็นดูมาก
จริง
มียังมีแก้มเยอะอยู่เลยอะ
ฉันว่ามันก็โอเค เพราะว่าท่อนนี้ มันก็ให้ความรู้สึกแบบ อ่ะเอาเอาไปอีกรอบพี่สาว
ไม่แต่อันนี้ไม่ได้กระโดดแล้วไงถ้า smooth กว่าบ้านเราไม่ได้ทัก
อืม
วะ ทำไงอ่ะ ถ้าเมื่อกี้ทำยังไงอะ
ให้เพื่อนช่วยดึงค่ะ ทำคนเดียวไม่ได้
มือ เออเออ
ลม พูดก่อน
นี่ชอบนี่ว่าสนุกติดท่าเดียวท่ากระโดดนั่นแหละ
ไม่ติด
แล้วว่า
smooth หมด
โอ๊ย
taste ใคร taste มันปากใครปากมันเงินใครซื้อ
จากใครปากมันเกินใครซื้อ อันที่สองเขาเปลี่ยนท่าเต้นเนาะมีแค่สองฮุกพอเป็นฮุกที่สองอะรู้สึกไม่ขัดเลยแต่พอนั้นโอเคหมุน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 เสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมีท่านิดนึง
อืม อืม นิดนึง
แบบ แค่แค่ห้องเดียวด้วยซ้ำมั้งแล้วก็เข้ากระโดดเลยแล้วก็เต้นแรงอะไรเงี้ยนี่เรารู้สึกว่า
เออ เออ เร็วเร็ว
เออเร็วเราปรับไม่ทันมันน่าจะมีท่าที่เข้ากับท่า transition มากกว่าท่ากระโดดเมื่อกี้
สำหรับเราอะเราคิดว่ามันเป็น moment ของการระเบิดพลัง
อืม
เพราะว่ามันเขามีความตั้งใจว่าโอเค drop หนึ่งสองปัง
ปึ้งกระโดดอืม
อย่างเงี้ยเข้าใจปะเราเราเห็น
เข้าใจ
wave นั้นในการแบบ project ออกมาว่า อ๋อ เขาต้องการให้มันเป็น sense นี้ sense ของความแบบเซอร์ไพรส์ในการเห็นครั้งแรกหรือ whatsoever อะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคมันก็ไม่
อืม
smooth แหละ แต่ว่าก็ต้องการเซอร์ไพรส์ไง
อ่าเข้าใจได้
เออเข้าใจปะต้องการ shift moment แบบเดี๋ยวนี้ทันทีอ่ะ
คือที่เห็นเป็นท่าอื่นหมายถึงว่ามีภาพในหัวที่เป็นท่าอื่นไม่ใช่ท่าที่กระโดดอย่างเงี้ยเข้าใจปะที่รู้สึกว่ามัน
อ๋อ เออเข้าใจ
smooth กว่าก็เลยแบบแอบติดนิดนึงแต่นอกนั้นนะไม่ไม่ไม่ติดเลยแล้วก็คือ
อ่า
member ทั้งหกคนก็คือน่ามองแล้วก็คือ
น่ามองมาก
ไม่มีใครรู้สึกว่าเราต้องเอาใจช่วยอะ
จริงไม่ลุ้น เมื่อกี้ไม่ลุ้นเลย
ไม่รู้เลยใช่เราทุกคนก็เต้นมาในคุณภาพที่ดีมากๆอะไรเงี้ย
ดีมาก choreograph เนียบภาพสวย แล้วก็ดูมีเรื่องราว ดูมีเหตุผลว่าทำไมถึงแบบออกแบบท่านี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย กับแบบจัด twist หรือจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เกลียดที่ชมไม่หยุดเลยอะ
แต่ชอบอะแต่มันชอบอะ
ก็ก็เข้าใจว่าชอบได้แต่หมายถึงว่าเกลียดที่มันแบบพอเห็น เอ็ม วี พอฟังเพลงปุ๊บเรารู้เลยว่ามีทุกสิ่งที่อีกุยมันชอบอะเข้าใจปะ
เกลียดอ่ะ
เกลียดอะ
เออแต่ไม่เป็นไรชอบชอบทั้ง
เออชอบก็คือชอบ
ทั้งทั้งที่ยังไม่รู้จักใครเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่าชอบชอบด้วยตัวเนื้องานอ่ะ
ใช่ตอนที่ตอนแรกยัง ตอนแรกยังพูดอยู่เลยว่ามีเจ็ดแปดคนมีหกด้วยซ้ำก็เป็นวงที่น่าจับตามองรู้สึกว่า
พี่หกด้วยซ้ำ ใช
แบบ
่
พอได้ไปอยู่กับเด็กเก่งๆได้ไปอยู่กับคนเก่งๆแล้วมันแบบ
อืม
มัน happy อ่ะ
จริง นี่เป็นค่ายใหม่ แต่เจนประสบการณ์ในการทำงานอะ
อืม
มันเลยออกมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักประมาณแบบเมื่อไม่กี่คลิปก่อนหน้านี้ย้อนไปสักเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยว่าอุ้ยเสียดายคอนเซปต์จังรู้สึกมันรู้สึกซ้ำแต่อย่างที่เราคุยกันว่าอุ้ยถ้าสมมติว่าใส่ชุดนักเรียนอ่ะ
อืม
มันจะเป็นอะไรไปได้อีก มันเป็นไปได้อีกค่ะ
เออมันเป็นไปได้อีกจริงๆมันแบบมันเป็นชุดนักเรียน
จริง
spooky
เออ อะไรอย่างเงี้ย มันสามารถ execute ออกมาได้ใน way ที่มันแตกต่างได้เว้ย
จริงจริง
เออ ซึ่งอันนี้เขาก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าเออ มันก็มีจุดที่มันแบบสามารถคิดสามารถพัฒนาไปได้อีกอะไรเงี้ยถึงถึงจะบอกไม่ถูกหรอกว่าเฮ้ยสิ่งนี้คืออะไร
พัฒนาไปได้อีก
แต่ว่าอุ้ยมันสดใหม่ ต่อให้มันมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่โอ๊ยตอนต้นน่ะเราแอบลุ้นว่าอุ้ยมันเหมือนงานรุ่นพี่บางวง
อืม
แต่พอดูไปสักพักไม่เหมือน
อืม
อืม หาหา identity ตัวเองเจอตั้งแต่เพลงแรกก็น่าสนใจ
เก่งมากทีม casting เอส เอ็ม ไม่ไม่แปลกใจ
ไม่แปลกใจเลย
ก็ประมาณนี
ประมาณนี้นะคะสำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรกอย่าลืมกด
้
subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ hashtag จองเวนซิสพวกเราด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอันยอง
จองเวซิส อันยองอย่าลืมตาม TikTok นะคร
เนั
บ
่